สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์วันที่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นวันอาทิตย์ที่สองเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าวันนี้บทอ่าน จากคำบรรยายข้อความจากหนังสือประกาศกอิสยาห์โดยนักบุญเอลซีบิโอแห่งซีซาเรียพระสังฆราชในหัวข้อบอกเสียงร้องในถิ่นทุรกันดาร มีเสียงร้องในถิ่นกันดารว่าจงเตรียมทางของพระเจ้าจงตัดทางของพระองค์ให้ตรง เป็นที่แจ้งชัดว่าเหตุการณ์ตามคำทำนายนั้นจะสำเร็จลงไม่ใช่ที่เยรูซาเล็มแต่ในถิ่นกันดารพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าจะปรากฏที่นั่น และมนุษยชาติจะล่วงรู้ถึงความรอดของพระเจ้าในถิ่นกันดารนั้นท่านยอห์นได้เป่าประกาศถึงการช่วยให้รอดของพระเป็นเจ้า และที่นั่นเองมนุษย์ได้เห็นความรอดของพระเจ้าคำทำนายได้สำเร็จลงเมื่อพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ปรากฏแก่มนุษย์ทุกคน เมื่อพระคริสต์เจ้าทรงรับพิธีล้างแล้วท้องฟ้าเปิดออกพระจิตเจ้าเสด็จมาเหนือพระองค์ในรูปนกพิราบ มีพระสุรเสียงของพระบิดาตรัสยืนยันถึงพระบุตรว่า นี่คือบุตรสุดที่รักของเรา จงฟังพระองค์เถิด ตั้งแต่แรกเริ่มคำทำนาย บ่งบอกถึงการที่พระเจ้าจะเสด็จในถิ่นธุรกันดารซึ่ง เข้าไปไม่ถึงบรรดาคนต่างศาสนาไม่มีโอกาสจะเรียนรู้จักพระเจ้า เพราะบรรดาผู้ชอบธรรม และประกาศกถูกห้ามไม่ให้เข้าไปหาพวกเขามีเสียงสั่งให้เตรียมทางสำหรับพระวจนะของพระเจ้า พื้นดินที่หยาบและขรุขระจงปรับให้เรียบ เพื่อว่าเมื่อพระเจ้าของเรานั้นเสด็จมาจะได้ทรงพบหนทางที่ราบเรียบ จงเตรียมทางของพระเจ้าหนทางคือการเทศสอนถึงพระวรสาร ข่าวสารใหม่แห่งความบรรเทา พร้อมที่จะนำมนุษยชาติมารู้จักอำนาจช่วยให้รอดของพระเป็นเจ้า จงขึ้นไปบนภูเขาสูงผู้ประกาศข่าวดีแก่ซิโยน จงร้องให้สุดเสียงผู้ประกาศข่าวดีแก่เยรูซาเล็มถ้อยคำเหล่านี้สอดคล้องกับความหมายของข้อความที่ได้ยกมาอ้างในตอนแรก เป็นอย่างดี อ้างถึงบรรดาผู้ประกาศข่าวดีอย่างเหมาะสมและประกาศการที่พระเจ้าเสด็จมาหามนุษย์หลังจากที่ได้กล่าวถึงเสียงร้องในถิ่นกันดาร เป็นการเหมาะสมที่จะกล่าวถึงบรรดาผู้ประกาศข่าวดีหลังจากที่ได้กล่าวถึงการทำนายของยอห์นบัพติสต์ซิโยนหมายถึงอะไรถ้าไม่ใช่นครซึ่งแต่ก่อนนี้เรียกกันว่าเยรูซาเล็ม นี่คือภูเขาซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์กล่าวว่าที่ท่านบรรลุถึงนี้คือภูเขาซิโยน ท่านอัครสาวกกล่าวว่าท่านได้มาถึงภูเขาซิโยนถ้อยคำนี้ ไม่ได้พาดพิงถึงคณะอัครสาวกซึ่งถูกเลือก มาจากประชากรเดิมที่ได้รับพิธีเข้าสุนัตกันนั้นหรือ นี่คือซิโยนเยรูซาเล็มซึ่งได้รับความรอดของพระเจ้าตั้งตระหง่านอยู่บนภูเขาของพระเจ้า นั่นคือ การได้รับเชิดชูให้สูงขึ้น สูงเด่นโดยพระวจนะของพระองค์ พระองค์สั่งให้ขึ้นไปบนภูเขาสูงและประกาศพระวาจาแห่งความรอดใครเล่าเป็นผู้ประกาศข่าวดีถ้าไม่ใช่คณะ ผู้ประกาศพระวรสารหรือ การประกาศข่าวดีจะหมายถึงอะไรถ้าไม่ใช่การเทศสอนเรื่องการบังเกิดมาในโลกของพระคริสต์เจ้าแก่นานาชาติแต่ก่อนอื่นหมดให้ประกาศในหัวเมืองยูดาห์ครับนี่เป็น คำบรรยายข้อความหนังสือประกาศกอิสยาห์ที่นักบุญเอลเซบิโอแห่งซิซาเรีย พระสังฆราชได้อธิบายนะครับเราก็ทราบดีแล้วนะครับว่า ประกาศกนั้นก็มีหน้าที่ที่จะต้องประกาศข่าวดีและข่าวดีนั้นก็มีอยู่ข่าวเดียวก็คือข่าวเรื่องการบังเกิดมาของพระผู้ไถ่ของพระเยซูเจ้านะอย่าลืมว่าบรรดาประกาศกนั้นอยู่สมัยก่อนพระเยซูเจ้าพวกยังไม่บังเกิดมาแต่ว่าได้มีการทำนายบรรดาประกาศกก็ประกาศและทำนายจะมีพระผู้บังเกิดมาจะมีพระเมสสิยาอะไรก็แล้วแต่แล้วก็บอกว่า ผู้นี้ผู้ที่จะบังเกิดมาเนี่ยจะนำความรอดมาสู่มนุษยชาตินำความรอดมาให้ทุกๆคนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นเอง เอ่อ ท่านจึงบอกให้ชัดเจนว่า การจะประกาศข่าวดีนั้นก็ต้องออกไปต้องไปยังที่ต่างๆเป็นต้นในถิ่นทุรกันดารในสิ่งที่คนไม่ไปอะไรเนี่ยต้องประกาศเพื่ออะไรเพื่อเตรียมทางเมื่อพระองค์เสด็จมานั้น เขาจะได้เข้าใจเขาจะได้รู้จักองค์พระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่นะเตรียมจิตใจให้พร้อมที่จะต้อนรับการเสด็จมาของพระองค์นี่คือประกาศกได้ทำนายไว้อย่างนั้นนะ และก็ชาวยิวก็ได้เรียนได้ถือได้ปฏิบัติ ตามสิ่งที่ประกาศกสอนได้พยายามที่จะดำเนินชีวิตเพื่อต้อนรับพระเมสสิยาหรือว่าพระผู้ไถ่ที่จะบังเกิดมานั้นอย่างดีด้วยในแต่ละวันนะเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในวันนี้ก็ขอให้เราได้เตรียมชีวิตจิตใจของเราเหมือนกันทุกๆปีเราฉลองคริสต์มาสฉลองการบังเกิดมาของพระเยซู แต่ว่า เราจะต้องฉลองไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทำประเพณีแต่ต้องฉลองด้วยหัวจิตหัวใจ ด้วยชีวิตของเราจริงๆด้วยความเชื่อมั่นในความรักที่พระบิดาเจ้ามีต่อเรา และก็ดำเนินชีวิตตามจิตอารมณ์ที่พระองค์ทรงสอนที่พระองค์ทรงสั่งให้เรากระทำนะครับ วันนี้ก็ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและสถิตอยู่เสมอเถิด